พ่วงหรือว่าซาเล้ง บ่แม่นมีเฉพาะ โนนธาตุหลายเด้ บ่แม่นเฉพาะอำเภอหนองสองห้อง ทุกอำเภอครับ ที่ผมได้ไป หลายหม่องนี่ หลายครับ ตรงนี้เพราะหยังว่าที่เศรษฐกิจบ่ดี คันไปมอเตอร์ไซค์กะ เอาเว้าคุณบาปเนาะ คันมันแหย่กันอีหลี ผู้จ่อยแน่ก็ได้สามแม่นบ่ จังผมนี่มันสี่อยู่เด้ แม่นบ่ ซ้อนได้ฮอดสี่อยู่เด้ นะครับ เพราะว่าลางเทื่อไปพ้อด่านตำรวจจับเนาะ คุณนั่งซ้อนผิดเด้นี่ซั่นดอก ก็เลยว่า โอ้ย บ่ผิดดอก อันนี้บ่แม่นซ้อนสาม เป็นซ้อนสี่นะครับ บัดนี้ถ้าผู้อ้วนๆ แน่นี่ จังเฮานี่ขออนุญาตนะครับ บ่เกินสอง บัดนี้พอได้เห็นเป็นรถพ่วงซาเล้งแล้วบัดนี้ หนึ่งนะครับ ผู้โดยสารนี่ ตีไว้โลดห้าอย่างต่ำไปได้ ถ้าผู้ขับเก่งเนี่ย ขนของก็ได้ มาซื้อของตลาดตะลีก็ใส่ของกลับไปได้นะครับ แต่นะครับ แต่บัดนี้เฮาต้องคำนึงถึงความปลอดภัย เพราะหยังว่าติ อันดับแรก ผมไปหลายหม่องครับ ไปบ้านเมียทางสุโขทัยนี่ ก็พ้อทั้งบุญหลายเขาใช้ประโยชน์สารพัดอย่าง แต่นะครับ สำคัญคือหนึ่ง เฮาอย่าเสียดายแนวเล็กๆ น้อยๆ ก็คือหนึ่งอย่างว่าติครับ ไฟท้าย ยามเว็นนี่มันเหลียวเห็นอยู่เด้ครับ ไฟท้ายมอเตอร์ไซค์นี่มีอยู่ เหลียวเห็นอยู่ ฮู้ละบัดนี้ รถยนต์มาใกล้ๆ หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ มาฮอดใกล้ๆ ปั๊บ เอ้า มอเตอร์ไซค์ไหนมาอยู่ฮอดอันกลางถนนแล้ว เพราะว่าเป็นรถพ่วงเนาะครับ ก็ต้องเลี้ยวมา เพราะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเฮาบ่นั่นดีๆนี่ ใส่ไฟท้ายนะครับ พ่วงมา แต่มื้อนี้ถือว่าดีครับ มีสติกเกอร์สะท้อนแสงติดไว้ให้แล้วนะครับ ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานนะครับ ซึ่งนี่ถือว่าลูกหลานเฮาครับ จากหน่วยอะไรครับท่าน หน่วยแรงงานอาชีพของหนองสองห้องครับ ตบมือให้ลูกหลานเขานะครับ เห็นมาซอยครับเนี่ย ยิงสว่างขันให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องเฮานะครับ ของตัวเฮาและครอบครัวเฮานะครับ นี่คือโครงการสิ่งดีๆ ขึ้นนะครับ ที่เฮ็ดขึ้นมานะครับ ซึ่งย้อนตัวหนึ่งนะครับ ผมย้อนไปอยากถามว่า อันนั่งอยู่นี่ได้สุคนไปเนาะ 1,500 3,000 เนี่ย เอาคือว่าซั่น อยู่บ้านผมก็แตกโคบๆ เนี่ย บ่แม่นหยังเด้ ย้อนไปอาทิตย์ก่อนเนาะ ย้อนไปอาทิตย์ก่อนนี่ ผมก็แปลกใจอยู่เลยว่า อัน ธ.ก.ส. นี่ ความรู้สึกเพิ่นนี่ช้าอยู่เด้ มื้อแรกมื้อสองนี่ คนจะว่าจักร้อยเนาะ เว้าปากเป่าเถียงกันมานี่แหม มื้อที่สี่พุ้นเอาไมโครโฟนมาบอก โอ้ย บ่มาบอก ผมเอาไปให้ อยู่ข้างบ้านก็มี พี่น้อง
ไฟมันแตกแล้วบัดนี้
บ้าน 6 โมงครึ่งนั่ง
ขาดเอาล้อเลยบัดนี้
เป็นไงล่ะ
บัดนี้ผู้ลางคน นั่งมาแต่6 โมง 6 โมงเช้า กลับบ้านบ่าย 4กลับไปนี่ มีแนวติดมือใครนี่กลับมือเปล่าพร้อมกับเสียงจ่ม แม่เอ้ย ถ่าหมดมื้อบ่ได้ซ้ำ มามื้อหน้าอีก มื้อหลังมาอีก เอกสารเขียนบ่ถืกบัดนี้ ในใบนั้นบ่มีคำว่านางเนาะ บัดเอกสารเขียนกรอกใหม่ ใส่ทั้งนางทั้งนางสาว บัดนี้มันก็ผิดบัดนี้นะครับ เพราะนั้นแล้วช่วงนี้นะครับก็มีแน่อยู่เป็นการ จะตามฟังเบิ่งแล้วนี่ ธ.ก.ส. เริ่มสิเป็นงานเป็นระบบแล้ว รายชื่อต่อไปนี้นะครับ ที่ผมฟังเนาะ ผู้ที่ต้องมาแก้เอกสาร ก็เลยเพิ่นสิอ่านเลยเด้ อันนี้คือมาแก้เอกสาร ฟังนี่รับเงิน รับเงิน 1,500 3,000 เนี่ยว่าไป ผู้ลางคนก็ว่ายังไม่มีว่าซั่น นี่เขาก็ประกาศไปก็ดีไป คือว่ามีเสียงประชาสัมพันธ์แล้ว ตอนนี้พี่น้องเขาก็มาก็เข้าใจแล้วครับ ผู้ลางคนก็มาก็สิลัดคิวเขาเสีย มันก็บ่ได้ ก็ต้องตามคิวเนาะ ผู้ลางคนเขามาแต่ 6 โมงเสีย เขาเอาตอนเที่ยงได้จังใดบ่ได้ มันต้องได้ตอนเช้านะครับ นี่คือถามว่าได้บ่ แสดงเงิน 1,500 3,000 นะครับเนาะ ที่นี่นะครับ เอามาใกล้ตัวเขาอีกบัดนี้ อันที่เที่ยวยากๆนี่นะครับ ผมได้คุยกับช่าง อบจ. แล้ว บอกกับนายกแล้ว มื้อวันที่ 5 ธันวานะครับ ตักบาตรอยู่หน้าอำเภอพ้อกันนะครับ ก็บอกกับเราอยู่ว่า พอดีนะครับ มันมีเงินเหลือนะครับ เหลือจากไสวะที ถ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องบ้าน ถ้าทางตำบลโนนธาตุเฮานี่ล่ะ ผู้นำเฮานี่เข้าตลาด สิเห็นเส้นบ้านสองห้องสายหนึ่ง ผมว่าลาดยางมาลงเนาะ เส้นทางเจ้าพ่อทะลุไปตะกั่วป่าอีกเส้นหนึ่ง ขึ้นไปบ้านรัตนาวารีเส้นหนึ่ง ถนนสามสี่เส้นนี้นะครับ เขายืมซองกัน เขาฟันงานกัน เงินมันเหลือนะครับ เงินมันเหลือ บัดนี้ก็เลยคุยกับช่าง อบจ. ว่าสิเอาลงเส้นไหนดีนะครับ บัดนี้มาคิดพ้อ ผมก็มาเลาะเส้นนี้มาเลยอยู่ดอกนะครับ บ่แม่นว่าบ่มาเด้นะครับ มาเบิ่งอยู่ก็เลย มาเบิ่งแล้วก็เลยบอกท่านนายกว่า เดี๋ยวหลังปีใหม่ผมจะช่าง อบจ. มาประสานด้วยท่านเด้อ แต่ว่าตามผมเบิ่งแล้ว เฮ็ดจากปากทางบ้านโนนหังครับ ยาวมาพี้เลย ฮอดนี่ล่ะ ฮอดสะพานนี่ล่ะนะครับ <laughs> ตกอะไรก็ตกอะไรครับ อันนี้คือเว้าสู่พี่น้องเขาฟัง เพราะว่าเส้นนี้มันเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว บ่แล้วจักเทื่อ บัดนี้สิรื้อผิวเฮ็ดข้างหน้าใหม่ หม่องที่มันเสียนะครับเด้อ บ่แม่นเฮ็ดเฉพาะหม่องไหนดีบ่รื้อครับ หม่องไหนที่มันเสียหายสิรื้อ เริ่มจากปากทางบ้านโนนหังล่ะที่ผมเบิ่งมานี่ ยาวมาฮอดนี่แหละครับ ฮอดหน้าโรงเรียนบ้าน หน้าโรงเรียนสว่างเนี่ย แล้วก็ยาวมามีช่วงนี้ช่วงหนึ่ง มีประมาณอยู่สามสี่ช่วงที่มันเสียหายหลายๆ นะครับ ถือว่าได้เบิ่งแยงซอยพี่น้องกันนะครับ บัดนี้เอาไว้อีกหน่อยหนึ่งบัดนี้นะครับ ช่วงนี้สิเริ่มฮ้อนแน่แล้ว บ่หนาวแล้ว ว่าหันหนาวอยู่ ลมอยู่นะครับ แต่ก็บ่อยากที่สิ่งที่สิเว้าไว้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเขาฟังนี่คือบ่อยากมันเกิดขึ้นเนาะ ก็คือไฟไหม้นะครับ หน้าหนาวลมมันแฮงนะครับ บ่ทันโดนนี่ บ้านดอนดูนี่ห้าหลังเด้ครับ ฮู้ข่าวบ่ครับ ฮู้ข่าวอยู่เนาะ นะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ บัดนี้ถามว่าสาเหตุเกิดจากหยัง ฟังมาคร่าวๆ รู้สึกว่าเสียบโทรศัพท์ชาร์จไว้ มันช็อต ให้ระวังนะครับเด้อ โทรศัพท์เสียบไว้กะอย่าเสียบถิ่ม ให้เบิ่งนำแน่ ซุอย่างครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าซุอย่าง คันบ่อยู่เฮือน ถอดปลั๊กออกนะครับ พัดลม หม้อหุงข้าว อิหยังต่างๆ นี่ล่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้า ให้ระมัดระวังครับ ห่ามันสปาร์กมันไหม้มาบัดนี้ มันลามขึ้นลมแฮงวืบมาบัดนี้ ไปอาดลาดได้บัดนี้นะครับ ไหม้ ให้ระมัดระวังนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าอากาศก็จักแนวใด เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่บัดนี้นะครับ ปีนี้ข้าวก็บ่ต้องเว้าเนาะ เรื่องราคาเนาะ ว่ากันไปตามสภาพเนาะ บ่เป็นหยังดอก เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวมันขึ้นค่อยขายเอานะครับ ที่นี่ถ้าว่าไปแล้วเนาะ เรื่องซาเล้ง มันสิมี พ.ร.บ. มาให้เฮ็ดได้เด้ ถ้าผมฟังบ่ผิดนะครับ ที่ว่าผิดนี่ แต่ก่อนนี่สิจดบ่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้สิมีอยู่ คุ้มครองเฮาอยู่ ให้นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่สิมาให้ฟังนี่ ให้ฟังดีๆ แล้วก็ไปเฮ็ดซะเด้อ เพราะหยังว่าติ เวลาเกิดเหตุขึ้นมาแล้วมันยาก ไปหาผมนี่ซอยบ่ได้เด้ เพราะหยังว่าติ เวลาที่ซอยปุ๊บไปถามเบิ่ง ทะเบียนรถมีบ่ ใบขับขี่มีบ่ บัดนี้ พ.ร.บ. มีบ่ บัดนี้ บ่มีจักแนว บัดนี้จักสิเอาหม่องใดบัดนี้ มันก็ผิดเบิดนะครับ แต่ถ้ามีแล้วหนักมันเป็นเบานะครับ ถ้าเบาก็หายไปนะครับ นี่ขอให้เฮาได้มีนะครับ มีให้มีซะ ใบขับขี่ให้เฮ็ดไปโลดนะครับ ซึ่งใบขับขี่ซาเล้งมีบ่นี่ ถ้าผมจำบ่ผิดนี่บ่มีนะ มอไซค์พ่วงข้าง มีแต่ใบขับขี่มอไซค์ แต่มันก็พออนุโลมหยังกันได้อยู่นะครับ ให้เบิ่งดีๆ นะครับเด้อ ด้านข้อพวกนี้ ส่วนควบให้เฮามีให้ครบนะครับ เดี๋ยวตามผมเบิ่งแล้วนี่ ไปทางอื่นเห็นนี่ เขาแผ่นซีดีเก่าเด้ ติดไป เดี๋ยวผมสิเก็บไว้ให้ครับ มีอยู่หาจังได๋แล้วก็ค่อยสิมาปันให้คณะเฮาได้ติดเสริมไป มันได้สะท้อนแสงความปลอดภัยของเฮานะครับเนาะ อันนี้เรื่องถนนก็ว่าไปแล้วนะครับ ส่วนอื่นก็คงสิบ่มีหยังหลายนะครับ ถือว่ามื้อนี้ได้มาพบปะกับหลักผู้นำเฮานะครับ พี่น้องตำบลโนนธาตุเฮานะครับ ซึ่งถ้าว่าไปแล้วเนาะ นี่ก็วันที่ 21 แล้ว ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ถือว่าลูกหลานนะครับได้มาพบปะนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เฮาก็ ซึ่งบ่มีหยังหลาย ตัวเองก็ขออำนวยพรนะครับ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ ให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร เป็นหลักให้ลูกให้หลานนะครับ ให้อยู่ดีมีแฮงตลอดปีใหม่ที่สิเข้ามา 2560 นะครับ แล้วก็ตลอดไป อยู่ดีมีแฮงนะครับ ส่วนเรื่องการเมืองเว้าบ่ได้ครับนะครับ เว้าได้แต่ว่าต่อไป อบต. สิบ่มี เป็นเทศบาลเด้อนะครับ เท่านั้นล่ะครับ ถ้าผมลงเลือกตั้งหยังก็ฝากแหน่เด้อ เอาไว้รับใช้คือเก่าครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
บุญหลายสายยาวอีพ่อเอ้ยแม่เอ้ยท่านสจ มันไหนเขาเรียกว่าไอ้ประชากรมาถึงท่านก็เลยนั่นแต่ว่าคนของประชาชนนี่เด็กครับฝากไปผมเป็นหัวคะแนนเด้ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาผม ร้อยตำรวจโทสมพรสุสะอาด